ฮัลโหล
พี่อันดาค่ะ
ว่าไงคะ
ตอนนี้หนูอยู่ในไลฟ์นะ
อือหือ
แล้วทุกคนอยากให้หนูโทรหาพี่อันดา พี่อันดาทักทายแฟนๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินอะไรปะ
ได้ยินไหมทุกคน เขาบอกว่าพี่อันดาเสียงหล่อมาก
โอ้โหเพราะว่าเสียงแหบไม่ได้กินน้ำ
พี่อันดาทำอะไรอยู่คะ
อยู่บนรถกำลังกลับ
อ่า โอเค ทุกคนหายคิดถึงพี่อันดาหรือยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ว้าย
วันนี้พี่ไปตีแบดไม่ได้ชวนเพราะเห็นน้องไม่สบายอยู่
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรค่ะ
ได้พักเยอะๆจะได้หาย
ได้ โอเคนั้นเดี๋ยวหนูไปไลฟ์ต่อแล้วนะ
ได้สู้ๆครับ
อันดากลับบ้านดีๆนะ
กลับบ้านดีๆค่ะ
ได้เลย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยขอบคุณครับ
หายบ๊ายบายหายบ๊ายบาย